ให้ดูบรรยากาศยามเช้าครับ สวัสดีที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ คลิปนี้มาทำอาราไบครับ งานสวนแตงคุมผ้าใบครับ เฮ้ย จะร้องอะไรกันนักหนา หอนเป็นรูปหอมด้วยหอน แล้วเลาะฝั่งก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ครับ น้ำแข็ง สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ครับ วันนี้มาอาราไบสวนแตงครับ <coughs> มาคุมผ้าใบครับวันนี้งานข้างนอก โรงงานประจำหยุดสองวันครับ ก็เลยมาอาราไบวันนึง ให้ดูบรรยากาศสวนแตงครับ ตอนนี้แตงปลูก ช่วงนี้ก็ยังหนาวอยู่ครับ ปลายหนาว ก็ต้องใช้ผ้าใบคลุม หรือผ้าใบก่อนครับ หรือผ้าใบคลุมแตงก่อน ทำไปทำไปถ่ายรูปให้ ที่เกิดน่าจะเด็ดทิ้งนะพวกนี้ถือว่า ครับน่าจะเลี้ยงต้นก่อน ระบบน้ำก็เป็นท่อ ท่อไอสายเทปเทปน้ำหยดนะครับ เป็นเทปน้ำหยดแล้วก็มี วาล์วปิดเปิดครับลอดใต้ พยางคุมไปเลยครับ <coughs> นี่ครับเป็นผ้าใบนะครับเป็นหน้าสิบหกมิลครับ สิบหกมิลแล้วก็มีวาล์วปิดเปิด ครับ บ้านเราก็มีเยอะครับ เป็นเกลียวเกลียวใน แล้วก็สวมเข้าครับ นี่สายเทปน้ำหยดครับ วิ่งคู่ไปเลยครับ วิ่งคู่ นี่คือ เทปน้ำหยดครับ <coughs> แล้วก็มีวาล์วปิดเปิดอยู่ข้างนอก ความกว้างของร่องก็อยู่ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเซนครับ แล้วก็มีร่องข้างล่าง ร่องข้างล่างว่าให้เดินครับ เป็นสี่แถวครับ คู่กัน ด้านละสองด้านละสองตรงกลางเป็น ทางเดินครับเดินเหยียบเลยเวลาทำงานแล้วก็เดินเหยียบผ้าใบนี้เลยครับ <coughs> ความสูงของโรงเรือนก็อยู่ประมาณสักสามเมตรครับ สูงจากพื้นดินจนถึงหลังคาครับ ก็อยู่ประมาณสักสามเมตร แล้วก็มีสปริงเกอร์ครับพ่นด้านบนด้วยระบายอากาศครับ ก็จะระบายอุณหภูมิข้างบนครับ ได้ลดบงลดใบด้วยครับ แล้วก็มีเทปน้ำหยดอยู่ข้างล่าง สายนี้ก็เป็นสายพ่นยาครับ แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศครับติดอยู่ มีสาย พี อี ไว้โยงครับ เวลาเราทำงานแล้วก็คลี่ลงมาครับ ไม่ทำงานแล้วก็เก็บม้วนขึ้น จะมีสายเชือกแขวนเป็นไว้เก็บสาย พี อี ไว้เก็บสาย อ่า พี อี ร้อยห้อยเถาครับ ความยาวของโรงเรือนก็แล้วแต่พื้นที่ครับ แต่หลังนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักหกสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบเมตรได้อยู่ครับวันนี้กินจะได้สตอครับ
แก้มมาทางนี้เร็ว
คือ ดูครับ
โว้ลูกนี่แม่จอง
อืม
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 นี่แม่มึง
อืมอ่ะกินกินกินลูกเข้าหน้าเลยครับ อร่อย ลูกใหญ่มาก
ทับทิม